ประธานนายโจเซฟ อาร์ ไบเดน จูเนียร์ ประธานาธิบดีแห่งสหรัฐอเมริกากรุงวอชิงตันดีซีข้าพเจ้าและพระราชินีรู้สึกเศร้าสลดใจอย่างยิ่งที่ได้ทราบว่าเกิดอุทกภัยร้ายแรงในรัฐหลุยเซียนา รัฐมิสซิสซิปปี รัฐแอลาบามา รัฐเทนเนสซี และในอีกหลายรัฐทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือของสหรัฐอเมริกา เนื่องจากพายุเฮอริเคนไอดาซึ่งสร้างความเสียหายอย่างรุนแรง ทั้งในทรัพย์สินและโครงสร้างพื้นฐานต่างๆ ทั้งด้วยชีวิตของผู้คนที่สูญสิ้นไปเป็นจำนวนมาก อุทกภัยในครั้งนี้ถือเป็นการกระตุ้นเตือนที่ทรงพลังถึงความจำเป็นเร่งด่วนในการระดมสรรพกำลังที่ผู้นำนานาประเทศ โดยเฉพาะท่านประธานาธิบดีได้ตอกย้ำให้ความสำคัญ เพื่อเผชิญความท้าทายอันอุกฤษของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศโลก ในนามของประชาชนชาวไทย ข้าพเจ้าและพระราชินีขอแสดงความเสียใจด้วยใจจริง มาอย่างท่านประธานาธิบดี ตลอดถึงผู้ประสบความทุกข์และความสูญเสียอันใหญ่หลวงจากภัยพิบัติครั้งนี้ ทั้งหวังเป็นอย่างยิ่งว่าบททดสอบอันยิ่งยวดนี้จะสิ้นสุดลงในเร็ววันนำไปสู่การฟื้นฟูที่สมบูรณ์และรวดเร็ว พระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว